ทำไมแต่ละวันอยากจะออกจากบ้าน เรียกร้องอยากจะออกจากบ้าน อยากจะมาดู tomten หืมทำไม หนาวก็หนาว แล้วดูจิเนี่ยขาวไปหมด
แค่มา
จมูกแดงหมดแล้วภาวิน หืม
จมูกจมูกบอกบอกแดงแล้ว
จมูกบอกบอกอ่ะบอกบอกหนาวเห็นไหมจมูกบอกบอกแดงหมดแล้ว
บอกบอกแดงหมดแล้ว
อืม
บอกบอกเพียงหมดแล้ว
เออ ไหนภาวินเริกอะจะเริกอะ <sighs> ไหนทำไม ไหนดูสิไม่เห็นมีควันเลย ไม่เห็นมีเลย อ้าวกล้องตายแล้วครับ
ไม่เห็นมีเลย
เออ นี่ไง <sighs> ควันออกแล้วควันออกแล้วเห็นแล้วเห็นไหม เป็นไอตรงที่บ็อกกี้อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้เห็นเป็นไอเลยเอาอีกเองก็ติด โอ้ หนาว
กินที่บอกบอกเด เดบอกบอก
อืม หนาวหนาว หนาวดิ นี่แค่หน้าบ้านนะคะ มีอะไรจะได้วิ่งเข้าบ้านทัน <laughs> ลบหกเท่านั้นเองค่ะ ที่สุดของที่สุด อาจจะดูจะมาดู tomten ไม่เหรอ เดินมาดูตรงนี้ดิเนี่ย เดินมาตรงนี้ดิ อ่ะ เดินมาดูตรงนี้ เดินมาดูตรงนี้ จะลงไปเปล่า
จะลงไป จำเจ
อืม บุกบ้านเขาแล้ว
จำเจนก็เรียน
อ่า เย็นมาก เย็นมากค่ะ
เรียน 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 จำเจนก็เรียน
อ่ะ ที่นี่นะ ซานตาคลอสเขาเรียก tomten tomten ซานตาคลอส tomten
สวยเห็นไหม สวย สวย สวยเห็นไหมสวย
ไปไหนก็ต้องหอบลูกหมาไปตลอดนะดู
เรียนแล้วก็ จำเจน
มาได้ยัง จะมาได้ยัง
ไม่มา
เอ้าจะไปอยู่บ้านเขาตลอดเลยเหรอ หนาวแล้วเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ยังหนาวอยู่ อุ้ยลง ขึ้นได้เปล่า ระวังตก มาช่วยมา
อืม
ยืนดิยืน ยืน บ้านต่างระดับพื้นไม่เท่ากัน เห็นไหมบ้านไม่มีรั้ว ข้ามกันไปข้ามกันมา
จะดูอีก
เอ้า แล้วขึ้นมาทำไมอ่ะ จะดูอีกก็ลงไปดูข้างหน้า ลงไปดู ลงไปดูข้างหน้า ข้างหน้าโน่น โน่น เดินไปหน้าบ้านโน่น โน่น เดินไปดูโน่น เดินไปดู เดินไปดูโน่น จะลงตรงไหน จะลงก็ลงอ่ะ เหยียบ หมา วุ่นวาย วุ่นวายจริงๆพี่ภาวิน ภาวินหมามาเข้าบ้านแล้วนะ บ้านเราไม่มีอะไรเลยอะ ใช่อะไรไม่มีที่เก็บ
เรียนตะกอตอนเด็ก
อุปกรณ์เยอะซะเหลือเกิน ควันรู้สึกเป็นละอองละอองแล้วหายใจ มาพาวินหมามาปิดแล้ว หมามาจะปิดแล้ว เดี๋ยวกล้องตาย
ให้ ไปผิด
พาวินปิดอะไรก็หมามาดูภาวินอยู่อ่ะ ภาวินปิด อ่ะภาวินปิด อ่ะถ่ายท้องเต้น อ่ะภาวินปิด บ๊ายบาย อ่ะปิด มือไม่มีอ่ะ กด กด